กรก็ได้ไปเจรจาสุดท้ายก็นำข้อเสนอนั้นเนี่ยมาพูดคุยกันในคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติ
ครับ
หรือกนย.ได้ข้อสรุปตรงกันว่ารัฐบาลก็จะมีมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาโดยการให้องค์การสวนยางกู้เงินธกส. 10,000 ล้านไม่มีดอกเบี้ย สถาบันเกษตรกรกู้ในวงเงิน 5,000 ล้านไม่มีดอกเบี้ย มาซื้อยางนำราคาในตลาด
ครับ
โดยมีเป้าหมายที่ราคา120 บาทต่อกิโลกรัม ก็หมายความว่า ไม่ใช่รัฐบาลประกาศซื้อ120ทันทีแต่นำไปจนมีเป้าหมายอยู่ตรงนั้น
ครับ
โครงการนี้เนี่ยเมื่อผ่านกนย.มาแล้วก็เข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ 24 มกราคมปีนี้ซึ่งเป็นวันแรกที่ผมทำหน้าที่รัฐมนตรีในที่ประชุมพอดี
ครับ
ก็เท่ากับว่าโครงการนี้เนี่ยคลอดออกมาพร้อมๆกับการทำหน้าที่วันแรกของผม ผมก็เอาโครงการนี้มาขับเคลื่อน ก็บอกกับพี่น้องเกษตรกรว่าเป้าหมายของโครงการเนี่ยอยู่ที่120เราก็จะต้องเดินเพื่อพยายามที่จะไปให้ถึง
ครับ
เพียงแต่ว่าในช่วงของการขับเคลื่อนโครงการเนี่ยปัจจัยภายนอกคือวิกฤตเศรษฐกิจในยูโรโซน ในสหรัฐอเมริกาหรือการชะลอตัวของการเติบโตเศรษฐกิจของจีนเนี่ย มันมีอิทธิพลส่งผลกระทบกับราคายางพารา
ครับเพราะใครก็รู้นะว่าจีนนี่โอ้โหนำเข้ายางพาราเยอะเยอะมากนะเพื่อจะไปทำล้อรถยนต์หรือว่าอุปกรณ์ที่มันเกี่ยวข้องกับยางพาราและไทยก็เป็นประเทศที่ส่งออกยางพาราไปจีนเยอะที่สุด
เป็นอันดับหนึ่งของโลก ครับ ครับ ครับเป็นปัจจัยภายนอกที่อยู่นอกเหนือการควบคุม
ครับ
ราคายางเนี่ยกับราคาน้ำมันเนี่ยก็มักจะผูกอยู่ด้วยกันถ้าน้ำมันขึ้นยางขึ้นถ้าน้ำมันลงยางลง
ครับ
ถ้าเศรษฐกิจโลกผันผวนราคายางก็ผันผวนตามไปด้วย ตรงนี้ครับมันทำให้การขับเคลื่อนโครงการก็เป็นไปด้วยความยากลำบาก อย่างไรก็ตามเราก็เดินกันมา องค์การสวนยางในฐานะผู้ที่ได้รับมอบหมายจากรัฐบาลให้ดำเนินโครงการนี้เนี่ย ก็มีข้อจำกัดว่า ในระหว่างที่ราคายางยังไม่ขยับตัวแล้วต้องซื้อนำตลาดเนี่ย
ครับ
สุ่มเสี่ยงที่จะประสบภาวะขาดทุนในตอนท้ายของโครงการ แต่มติคณะรัฐมนตรีเดิมที่ออกมาเนี่ยไม่ได้ระบุไว้ว่ารัฐบาลจะชดเชยภาวะขาดทุนหากเกิดขึ้น
ครับ
ก็กลายเป็นว่ารัฐบาลองค์การสวนยางเองเนี่ยก็เดินอย่างมีขีดจำกัด
ก็ไม่กล้าเต็มที่เลย
แล้ว ถูกต้องก็ค่อนข้างระมัดระวังคุณณัฐพงศ์ตรงนี้ครับก็เลยเกิดเป็นอีกประเด็นหนึ่งในขณะเดียวกันเนี่ยพี่น้องเกษตรกรที่เขารอคอย
<laughs> ครับ
เรื่องราคา พอเห็นว่าราคาลดต่ำลงมากว่า90 บาทเนี่ยก็เกิดความวิตกกังวลก็อาจจะมีความเคลื่อนไหวบ้าง
ครับ
แต่ก็ผมก็ได้พูดคุยก็เจรจาทำความเข้าใจกันจนได้ข้อยุติเนี่ยนะครับ จากสถานการณ์ทั้งหมดเนี่ย ผมก็เลยนำเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี เมื่อเช้าวันนี้
ครับ
สิ่งที่นำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีก็คือขอให้รัฐบาลเห็นชอบในหลักการ ว่า จะรับชดเชยให้หากองค์การสวนยางดำเนินโครงการแล้วประสบภาวะขาดทุน
อืม
ก็ที่ประชุมก็เห็นชอบ
ครับ
การเห็นชอบในที่นี้ก็หมายความว่าถ้าสิ้นสุดโครงการซึ่งระยะเวลาสิ้นสุดคือมีนาคมปีหน้า แล้วมาประเมินดูแล้วถ้าขายยางออกไปกับราคาที่ซื้อมาขาดทุนแน่ๆ
ครับ
ในราคาตัวเลขณขณะนั้น รัฐบาลก็จะชดเชยให้
อันนี้รัฐบาลช่วย
วงเงินเท่าไหร่ก็ดูกันวันนั้น
ครับ
หรือ2ถ้าหากว่าเราซื้อยางนำราคาในตลาดเก็บยางมาไว้ในสต็อกองค์การสวนยางแล้วมีเหตุจำเป็นจะต้องระบายสต็อกออก
ครับ
จะต้องขายไปบ้าง
อืม
ผมก็ให้หลักการกับคณะรัฐมนตรีว่า 1ถ้าขายแล้วเนี่ยต้องไม่ขาดทุน อันนี้ความสำคัญลำดับสูงสุด
ครับ
แต่ถ้าจำเป็นต้องขายแล้วราคามันไม่ได้กับต้นทุนที่ซื้อขาดทุนแน่ๆก็จะเสนอคณะรัฐมนตรีขออนุมัติเป็นครั้งครั้งไป
อืม
ที่ประชุมก็เห็นชอบ
ครับ
พอเห็นชอบอย่างนี้ผมออกจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็ให้อนุกรรมการกำหนดราคา ของคณะกรรมการบริหารโครงการเนี่ยประชุมกัน เพื่อกำหนดราคารับซื้อในโครงการเสียใหม่
ครับ
ราคาเดิมที่โครงการรับซื้อเนี่ย93 บาท 66 สตางค์
อืม
สำหรับราคายางแผ่นดิบชั้น 3ส่วนราคายางรมควันก็
ครับ
96 บาทกว่า
ครับ
ในขณะที่ราคาในตลาดกลางนะครับวันนี้เนี่ยอยู่ที่ 89 บาทเศษ ก็จะเห็นว่า ราคาโครงการเนี่ยนำราคากลางในตลาดอยู่ประมาณ 4 บาทกว่าอยู่แล้ว
ครับ
แต่เมื่อรัฐบาลเป็นหลังพิงให้ เราก็กล้าที่จะเดินอย่าง เต็มกำลังมากขึ้น
ขยับราคาได้
ครับองค์การสวนยางก็เกิดความมั่นใจผมกราบเรียนพระท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีว่า ถ้าอย่างนั้นกรรมการบริหารโครงการเขาคงจะพิจารณาขยับราคา
ครับ
แล้วตัวเลขหลังจากการประชุมก็ประกาศออกมาเป็นว่า ราคายางแผ่นดิบชั้น 3 ซึ่งจะรับซื้อตั้งแต่วันพรุ่งนี้ อยู่ที่100 บาทต่อกิโลกรัม
ครับ
ยางแผ่นรมควันก็อยู่ที่104 บาท ต่อกิโลกรัม
อืม
ประเด็นที่จะต้องคุยกันต่ออย่างนี้คุณณัฐพงศ์ครับเมื่อ โครงการเนี่ยกำหนดราคาแบบนี้แล้ว
ครับ
ใครเป็นกลุ่มเป้าหมาย
ผมก็จะถามเหมือนกันว่าเอ๊ะมันยางนี่มันไม่ได้ปลูกแค่ภาคใต้นะ
ครับ
ตะวันออกเฉียงเหนือนี่ก็ปลูกกันเยอะตอนนี้เหนือตอนล่างแถวเลยแถวเพชรบูรณ์เขาค้อเราลมสักนี่ปลูกกันเต็มไปหมดเลยตะวันออกนี่ก็เต็ม
ครับ ครับ คืออย่างนี้ฮะเดิมเนี่ยโครงการที่อนุมัติมาก่อนที่ผมจะเข้ามาทำหน้าที่เนี่ยนะครับ
ครับ
เขาก็ให้สถาบันเกษตรกรซึ่งจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลเนี่ย สามารถที่จะเข้าร่วมโครงการได้ โดยการไปซื้อยางจากสมาชิกมาขายให้กับองค์การสวนยางในราคาโครงการ แต่ผมมาดูแล้วเห็นว่ามันมีข้อจำกัด เพราะว่ามันยังมีคนอยู่นอกวงนี้อีกเป็นจำนวนมาก
คือไม่ได้เป็นสมาชิกในสถาบัน
ใช่ครับก็ขยายพื้นที่โครงการให้ครอบคลุมไปถึงสมาคมชาวสวนยาง วิสาหกิจชุมชน
ครับ
กลุ่มเกษตรกรในสังกัดกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยาง แล้วก็เกษตรกรรายย่อย กลุ่มเหล่านี้เขาไม่ได้มีสถานะเป็นนิติบุคคล
ครับ
กฎหมายธกส.ไม่อนุญาตให้กู้เงินอยู่แล้ว เข้ามาก็ใช้สิทธิ์กู้เงินไม่ได้แต่ท่านสามารถจะเข้าร่วมโครงการได้โดยการไปติดต่อกับสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางประจำจังหวัด ได้ตั้งแต่จริงๆได้มาตั้งหลายวันแล้วนะฮะแต่ว่าคุยกันคืนนี้ก็พรุ่งนี้เป็นต้นไปไปติดต่อเลยครับสมาคมสวนยางก็ดีวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรกรหรือเกษตรกรรายย่อย
ครับ
ไปติดต่อเพื่อแสดงความจำนงจะเข้าร่วมโครงการ สำหรับเกษตรกรรายย่อยที่ไม่มีกลุ่มเนี่ยให้ไปสมัครเป็นสมาชิกสมทบเขา
อืม
ไปสมัครเป็นสมาชิกสมทบของสถาบันก็ได้
ครับ
ของสมาคมก็ได้ของวิสาหกิจก็ได้ แล้วก็นำผลผลิตยางพาราเนี่ยมาขายในราคาโครงการ
ครับ
การขยายพื้นที่โครงการเนี่ยเกิดขึ้นมาก่อน มติคณะรัฐมนตรีเพราะว่าผมทำเองได้ในที่ประชุมคณะกรรมการบริหารโครงการแต่การเปลี่ยนหลักเกณฑ์แบบให้ชดเชยผลขาดทุนเนี่ยต้องขอมติคณะรัฐมนตรี
ครับถ้าฟังอย่างนี้ก็คือว่า
ครับ
ราคาเนี่ยพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะฮะแผ่นดิบลมแผ่นดิบคุณภาพ3เนี่ยนะฮะอันนี้อยู่ที่100บาทต่อกิโลกรัมจากปัจจุบัน93บาท66สตางค์
ครับ ใช่ครับ ครับ
แผ่นรมควันชั้น3
ครับ
อันนี้ 96.20 จะไปอยู่ที่104บาทต่อกิโลกรัมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ถ้าฟังทั้งหมดก็คือเกษตรกรรายย่อยทุกคนได้หมดแต่ว่ามีข้อแม้นิดนึงไปสมัคร
ใช่ครับ
เป็นสมทบของสถาบันของสมาคมวิสาหกิจชุมชนเกษตรกลุ่มเกษตรกรที่ปลูกยางพาราอะไรกลุ่มนี้
ครับ
ใช่ไหมฮะอันนี้ขั้นตอนกระบวนการแต่คำถามที่ตามมาก็คือเงิน 15,000 ล้าน ที่มีการอนุมัติมาก่อนหน้านี้ทั้งองค์กรสวนยางแล้วก็สถาบันเนี่ยนะครับเพียงพอหรือไม่เพราะว่าพื้นที่ผมเข้าใจว่าค่อนข้างจะกว้าง
ตรงนี้
มันจะได้เยอะได้น้อยยังไงฮะ
ถ้าพูดเป็นมากน้อยเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเม็ดเงิน 15,000 ล้านบาทเนี่ยนะฮะในอุตสาหกรรมยางพาราทั้งระบบเนี่ย
ครับ
ไม่มากเลย เป็นแต่เพียงว่าถ้าเราขับเคลื่อนโครงการแล้วสามารถจะดึงผลผลิต เข้ามาเก็บไว้
ครับ
ในช่วงระยะเวลาที่รวดเร็ว ก็น่าจะส่งผลกับกลไกราคาในตลาดพอสมควร ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับถ้าหากว่าเราเดินโครงการไปแล้ว แล้วก็ปรากฏว่า เม็ดเงินในโครงการเนี่ยใช้ไปมากพอสมควรยังไม่ปรากฏผล
ครับ
สิ่งที่จะต้องตัดสินใจก็มี2แบบ 1. ผมก็พร้อมที่จะขออนุมัติวงเงิน จากรัฐบาลเพิ่มขึ้น
อืม
เพื่อเดินหน้าโครงการต่อเพิ่มความเข้มข้นขึ้นไป
ครับ
หรือ2เนี่ยก็อาจจะต้องมีมาตรการอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องกันแต่ว่าทิศทางไปทางเดียวกันเนี่ยมาหนุนเสริมขึ้นไปอีก ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นก็จากการติดตามและก็ประเมินผลโครงการเป็นระยะระยะ
ครับ
อย่างไรก็ตามเนี่ยนะฮะผมก็รับฟังความเห็นของเกษตรกร รับฟังความเห็นของคนทำงาน แล้วก็การประเมินผลโครงการหลังจากเราก็เรียกกันว่าเป็นเฟสที่2ของโครงการก็ได้นะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ย
ครับ
ก็1เดือนหลังจากนี้ จะมีการประเมินผลกันทุกแง่มุมสำหรับการเดินหน้าเฟส 2แล้วอะไรที่จะต้องปรับปรุงต้องพัฒนาจะต้องแก้ไขก็ทำได้ตลอดเวลา
ครับ ท่านรัฐมนตรีท่านดูอย่างนี้แล้ว ข้อเรียกร้องของเกษตรกรในบางพื้นที่เนี่ยนะฮะเขาบอกว่า120บาทต่อกิโลกรัม แต่ว่าวันเนี้ยที่เรามีการอนุมัติมีการพูดคุยกันพรุ่งนี้นี่100บาทต่อกิโลกรัม มันจะสอดรับกันไหมฮะหรือว่ามันจะมีแนวทางที่ค่อยๆขยับ ไปได้มากน้อยแค่ไหนฮะ
ข้อเท็จจริงก็คือสถานการณ์ราคาแบบที่เป็นอยู่ในตลาดขณะนี้เนี่ย ก็ยังถือว่าสูงกว่าต้นทุนการผลิต นะครับ
ก็ยังมีกำไรอ่ะ
ครับก็ยังพอมีกำไรเพียงแต่ว่าเกิดความวิตกกังวลเรื่องนี้เข้าใจได้
ครับ
แต่ว่าการเรียกร้องราคา120 บาทณวันนี้เนี่ยมันไม่สัมพันธ์กับข้อเท็จจริง มันไม่สัมพันธ์กับสถานการณ์ ถ้าหากว่าเราไปตั้งราคากระโดดไปไกลขนาดนั้นเนี่ย สิ่งที่จะอาจจะเกิดขึ้นทันทีก็คือ อาจจะเป็นพื้นที่ของยางพาราจากประเทศอื่นๆรอบๆหรือว่าจะไหลออกไปที่ผู้รับซื้อ
มันไหลเข้ามา ครับ
เพราะของเขาเนี่ยถูกกว่าของเรามากเพราะของเราเนี่ยกระโดดไปไกลเกินกว่าที่ผู้รับซื้อหรือว่าผู้ ผลิตต่างๆที่ใช้วัตถุดิบยางพาราเนี่ย
ครับ
จะรับเอาไว้ได้ไหว นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยการบิดเบือนกลไกราคาแรงขนาดนั้นเนี่ย ก็จะไม่ส่งผลดีในระยะยาว ผมจึงคิดว่าการค่อยๆนำไปซึ่งจริงๆก็ถือว่านำห่างนะฮะ100 บาทต่อกิโลกรัมจากราคาจริงประมาณ90เนี่ยแต่ว่าให้ราคาเนี่ยค่อยๆไล่ไปใกล้เคียงกับข้อเท็จจริงสักหน่อยเนี่ย
ครับ
ความแข็งแรงในอนาคตเนี่ยก็ยังคงมีอยู่
พื้นที่ทั่วประเทศนี่เท่ากันหมดไหมฮะ
เท่ากันหมดฮะ
เท่ากันหมดไม่มีที่นู่นได้มากกว่าที่นี่น้อยกว่าไม่มีนะฮะ
ครับแต่ว่าในบางภูมิภาคเช่นว่าทางอีสานเนี่ยเขาไม่ค่อยได้ทำยางแผ่นแต่ว่าระดับราคายางก้อนหรืออะไรก็จะขยับตัวก็ไล่เป็นสัดส่วนกันไปอยู่แล้ว ครับก็ถือว่าการดำเนินการเรื่องนี้เนี่ย ประโยชน์ก็จะเกิดขึ้นกับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางโดยทั่วไป
ครับ
เหตุที่เราต้องพยายามผลักดันกันเนี่ยก็เพราะว่า ยางพาราเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญของประเทศ เราผลิตยางพาราได้ทั้งหมดประมาณ 3,500,000 ไร่ต่อปี
ครับ
ประทานโทษ 3,500,000 ตันนะฮะ
ครับ
ต่อปีเนี่ยนะครับ เราส่งออกประมาณ 86% ของกำลังการผลิต
ครับ
ใช้ในประเทศเนี่ยประมาณ 14% ถ้าเฉลี่ยแบบนี้ก็จะพบว่าในแต่ละเดือนเนี่ย เราส่งออกยางพาราถึงร่วม 300,000 ตัน ต่อเดือน
ครับ
ถ้าหากว่าเราทำให้ราคายางพาราเนี่ย สูงขึ้นได้กิโลกรัมละ1 บาท มูลค่านับเป็นพันพันล้าน ที่จะเพิ่มขึ้นกับการนำเงินเข้าสู่ประเทศ
ครับ
ครับ
แต่ว่าปัญหาอีกอย่างหนึ่งผมเข้าใจว่าการขยับเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงของยางพาราเนี่ยมันถูกตลาดโลกเป็นคนกำหนด แล้วเราก็มีความสัมพันธ์หรือว่ามีการพูดคุยก่อนหน้านี้ที่กับประเทศที่ปลูกยางพาราเยอะๆนะฮะอินโดนีเซียมาเลเซียอะไรอย่างนี้อันนี้จะมีผลกระทบถึงเขาหรือว่าอะไรยังไงไหมฮะท่านรัฐมนตรี
ตรงนี้เนี่ยรัฐบาลพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรได้เคยใช้กลไกนี้ในการยกระดับราคายางพารา แล้วก็ต้องถือว่าเป็นก้าวกระโดดที่เป็นประวัติศาสตร์
โอ้จำได้ 3 40โดดไป70
ของยางพาราประเทศนี้
80อะฮะ
ใช่ครับ การที่นายกทักษิณไปคุยกับอินโดนีเซียคุยกับมาเลเซียเมื่อคราวนั้นเนี่ย
ครับ
ก็ทำให้มีการตั้งบริษัทร่วมทุนกันขึ้นมาของ3ประเทศเรียกว่าเออร์โก้ ช่วงที่สถานการณ์ราคายาง ผันผวนมากเนี่ยผมก็ใช้กลไกของเออร์โก้เนี่ย ขับเคลื่อนอยู่เหมือนกัน
ครับ
เราก็ให้เออร์โก้เขามีการประชุมกันตัวแทนของทั้ง3ประเทศในบริษัทนี้นั่งคุยแล้วเขาก็เสนอมาตรการจากที่ประชุมเออร์โก้ซึ่งคุยกันมาแล้ว2รอบเนี่ยนะฮะก็เสนอว่า ถ้าถึงเวลาที่สถานการณ์ราคายังไม่ดีขึ้น3ประเทศก็ควรที่จะหารือเพื่อกำหนดมาตรการอย่างเป็นเอกภาพ ไม่ว่าจะเป็นการขีดเส้นราคาหรือว่าจำกัดปริมาณการส่งออก
อืม
รวมทั้ง ให้ไปเจรจาชวนเอาเวียดนามซึ่งเป็นประเทศลำดับ4ที่ผลิตยางพาราส่งออกอยู่ในขณะนี้เนี่ย
ครับ
เข้ามามีส่วนร่วมด้วย จริงๆเนี่ยผมก็มองไปถึงทุกประเทศในอาเซียนเนี่ยเพราะเรากำลังจะเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในอีก 2-3 ปีข้างหน้า นี่ก็คือกลไกความร่วมมือของ3ประเทศที่เราก็ใช้ขับเคลื่อนกันอยู่ ผมกราบเรียนพระท่านนายกรัฐมนตรีในที่ประชุมครม.เศรษฐกิจเมื่อ2สัปดาห์ก่อน พระท่านนายกก็มอบหมายให้ คณะทำงาน9กระทรวง ทางเศรษฐกิจเนี่ย รับเอาเรื่องนี้เนี่ยไปศึกษาแล้วก็ประเมินสถานการณ์
ครับ
แล้วก็จะนำมาสู่ข้อสรุป เป็นมาตรการจากประเทศไทย ว่าถ้าหากว่าเราเดินจากกลไกภายในแล้วเนี่ยนะฮะราคายางพารามันยังไม่ขยับตัวสูงขึ้น อย่างที่ต้องการ ก็อาจจะต้องเสนอมาตรการที่เป็นข้อสรุปของเราไปคุยกับอินโดนีเซียไปคุยกับมาเลเซียซึ่งทางโน้นเนี่ย เขาก็กังวลกับสถานการณ์เช่นเดียวกัน
ครับ
เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยพระท่านรัฐมนตรีการค้าของอินโดนีเซีย ท่านก็ให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์จาการ์ตาโพสต์ว่าสถานการณ์ราคาเนี่ยน่าห่วงใย และอาจจะถึงเวลาที่ทั้ง3ประเทศจะต้องพูดคุยกันเพื่อหาข้อตกลงอะไรบางอย่าง
อืม
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า ความผันผวนของราคาเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแต่ในประเทศไทยครับ
ครับ
มันเกิดขึ้นในตลาดญี่ปุ่นมันเกิดขึ้นในตลาดเซี่ยงไฮ้มันเกิดขึ้นในประเทศผู้ผลิตยางพาราทั่วโลกเพียงแต่ว่าแต่ละประเทศก็ต้องช่วยตัวเอง ประเทศไทยในฐานะประเทศที่ผลิตและก็ส่งออกยางพารามากที่สุดในโลกเนี่ย รัฐบาลก็ต้องออกแรงหนักหน่อย แต่ผมยืนยันว่ารัฐบาลไม่ได้เพิกเฉย แล้วผมก็ดำเนินการทุกวิถีทางที่จะให้สถานการณ์เนี่ยมันทรงตัวให้ได้
ครับที่ผมถามอย่างนี้ก็คืออย่างน้อยมันเห็นภาพเหมือนกันนะว่าเอาละมันมีกลไกที่ทางรัฐบาลดูอยู่ก็คือเออร์โก้เนี่ยนะฮะที่จะช่วยให้มีการกำหนดราคาถ้าหากมันต่ำจริงๆนะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเผื่อใครเขาบอกเฮ้ยโหถ้าชดเชยแบบไม่
ครับ ครับ
ชดเชยเยอะอย่างเงี้ยมันห่างกันเยอะ10 บาท20 บาทต่อกิโลกรัมถ้ามันมาสักแสนตันโอ้โหมันเยอะนะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะส่วนหนึ่งมันก็คือมีองค์กรอื่นที่จะคอยพยุงราคาให้มันดันขึ้นอยู่แล้วถ้าไปขายในตลาดโลกใช่ไหมฮะอันนี้ก็จะได้ไม่ห่วงมากแต่ปัญหาจริงๆของเรื่องของยางพาราที่มันราคาตกต่ำอันนี้ผมเรียนถามท่านรัฐมนตรีนะ
ครับ ครับ
มันเกิดจากอะไรมันเกิดจากวิกฤตเศรษฐกิจของโลกมันเกิดจาก ความต้องการ มันหดหายไปมันเลยทำให้ยางที่มันปลูกอยู่ล้นบ้านล้นเมืองเนี่ย มันเยอะเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
คือปริมาณการเพาะปลูกในขณะนี้ผมคิดว่ายังไม่ส่งผลกระทบนะฮะยังสามารถที่จะขยายพื้นที่เพาะปลูกได้เพราะว่าผลิตภัณฑ์ยางธรรมชาติเนี่ยยังเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีอนาคตในเวทีเศรษฐกิจโลกอยู่
อ๋อเพราะใช้ไม้ใช้อะไรได้เกือบทุกอย่าง
ก็ทั้งต้นนะฮะนะพอปลูกไปเต็มที่อายุ
ครับ
25-30 ปีก็โค่น
ครับ
ขายไม้ทำเฟอร์นิเจอร์ได้อีก แล้วก็ตราบใดที่โลกนี้ยังใช้รถยนต์เนี่ย ยังไงอุตสาหกรรมยางล้อก็ยังเป็นฐานสำคัญสำหรับการใช้วัตถุดิบจากยางธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แต่ว่า รัฐบาลเองเนี่ยก็จะต้องมีแผนระยะยาว ในการที่จะทำให้ยุทธศาสตร์ยางพาราเนี่ยเดินอย่างชัดเจนและก็ขับเคลื่อนอย่างเป็นระบบ ในขณะนี้เนี่ยผมก็ผลักดันเอาร่างพระราชบัญญัติการยางแห่งประเทศไทยเนี่ย
ครับ
เข้าไปในการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรและผ่านวาระหนึ่งอยู่ในชั้นกรรมาธิการผมนั่งเป็นประธานกรรมาธิการอยู่ทุกสัปดาห์ ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับผมก็เห็นว่า เราต้องเร่งที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ย พัฒนาการแปรรูปผลิตภัณฑ์ยางพาราเพื่อเพิ่มมูลค่า คือเวลานี้ส่วนใหญ่พี่น้องเกษตรกรเนี่ย ขายเป็นวัตถุดิบเลยจะขายเป็นน้ำยางขายเป็นยางก้อนขายเป็นยางแผ่นก็ตาม ซึ่งก็ยังถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ต้นน้ำยังไม่ได้เอาไปอัดแท่งยังไม่ได้เอาไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ซึ่ง
ครับ
มูลค่าการขายเนี่ยจะสูงขึ้นมากกว่านี่ต้องส่งเสริมตรงนี้ในขณะเดียวกันก็ต้องมีแนวทางที่จะส่งเสริมอุตสาหกรรมยางในประเทศ
ครับ
ให้มีการบริโภคภายในให้สูงขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ จาก 14% เนี่ยมันควรจะทะลุ 20% ไปให้ได้ นะครับเพื่อจะได้รองรับการขยายตัวของผลผลิต แต่ว่า เมื่อ ถึงจุดหนึ่งเนี่ย ผมก็คิดว่า ทุกประเทศในภูมิภาคอาเซียน
ครับ
ก็ควรจะต้องมีการมาวางแผนร่วมกัน ควรจะมาวาดภาพอุตสาหกรรมยางพาราทั้งระบบ ร่วมกัน เพื่อที่จะทำให้การขับเคลื่อนเนี่ยเป็นการพึ่งพาแล้วก็เป็นความสร้างความแข็งแรงให้กันและกัน
ครับ
คือแน่นอนฮะในสถานะคู่แข่งก็ว่าไปแต่ในสถานะพันธมิตรของภูมิภาคเดียวที่ผลิตยางพาราได้มากที่สุดของโลกเนี่ย ก็ต้องเดินแบบนี้
แล้วถ้าดูอย่างนี้แล้วพรบยางที่ท่านรัฐมนตรีพูดถึงอันนี้นี่จะช่วยเกษตรกรอย่างยั่งยืนยังไงฮะอันนี้ผม
ครับ
ถามเพิ่มไปเลยแล้วนะ
ครับก็จะขมวดรวมเอาหน่วยงานเกี่ยวข้องกับการยางของประเทศมาไว้รวมด้วยกันเป็นการยางแห่งประเทศไทย ก็จะมีวัตถุประสงค์ในการใช้เงินค่าธรรมเนียมจากการส่งออกหรือเขาเรียกเงินเซสในการ พัฒนากิจการยาง ในการพัฒนาบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมยางเนี่ยได้หลากหลายวัตถุประสงค์มากขึ้น นอกจากนั้นเนี่ยนะครับก็ยังมีแนวทางในการที่จะให้องค์กรการยางแห่งประเทศไทยซึ่งจะมาเป็นผู้บริหารเนี่ยนะฮะ
ครับ
สามารถที่จะใช้กลไกทางการบริหารเนี่ย พัฒนากิจการยางของประเทศ อย่างเป็นระบบ อย่างมียุทธศาสตร์ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยฮะขณะนี้เนี่ยสถานะของกฎหมายฉบับนี้เนี่ย ยังอยู่ในช่วงต้นของการพิจารณาเป็นรายมาตราซึ่ง ต้องเรียนท่านผู้ชมนะฮะว่าการถกเถียงการอภิปรายการแสดงความเห็นเป็นไปด้วยความเข้มข้น
ครับ
ผมจะพูดนำไปไกลมากเนี่ยก็เกรงว่ามันจะไม่สอดคล้องกับผลผลิตจากการทำออกมาของกรรมาธิการก็ขอให้อดใจรออีกสักไม่นานนัก
ครับผมจำได้ว่าครั้งหนึ่งท่านรัฐมนตรีไปพูดแต่ผมไม่แน่ใจว่าที่ไหนเนี่ยนะฮะบอกว่าเคยคุยกับอาจารย์วีระ
ครับ
<laughs> ว่าจะทำราคายางพาราเนี่ยให้ได้120 บาทต่อกิโลกรัม
ครับ
ถ้าไม่ได้ผมจะรับผิดชอบด้วยการเป็นรัฐมนตรีและทำงานต่อ
<laughs> ก็นั่นก็กระเซ้ากันด้วยอะไรเขาเรียกว่าด้วยอารมณ์ขันนะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่า120 บาทต่อกิโลกรัมเนี่ยต้องเข้าใจว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ผมมาเป็นรัฐมนตรีและผมประกาศเอาเอง เป็นเรื่องที่มันมีที่มาก่อนที่ผมมารับหน้าที่
ครับ
แล้วมันปรากฏชัดในมติคณะรัฐมนตรี ผมก็รับเอาโครงการนี้ครับมาทำแล้วก็ทำตามที่ปรากฏทุกอย่าง สิ่งที่ผมมาประกาศเองเนี่ยไม่ใช่ตัวราคา120 บาท
ครับ
ผมมาประกาศว่าเราน่าจะทำให้อุตสาหกรรมยางพาราทั้งระบบเนี่ย นำรายได้เข้าประเทศเนี่ย1 ล้านล้านบาทต่อปี คือปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
680,000 แต่ปีนี้ถ้าดูราคาเดือนต่อเดือนกิโลต่อกิโลเนี่ย คงลำบากที่จะไปถึงปีที่แล้วเพราะปีนี้ราคาเนี่ยตกต่ำกว่ามากแต่อย่างไรก็ตามปีหน้าเนี่ย เราก็ต้องพยายามเดินกันไปให้ได้ แล้วมันก็จะเดินไปได้ด้วยหลายเหตุหลายปัจจัยอย่างที่ผมบอกครับ
ครับ
ถ้าแปรรูปเพิ่มมูลค่าได้ผลจริงๆเนี่ย ถึงล้านล้านได้ไม่ยากครับยางพาราของประเทศ
เบื้องต้นนี่สำหรับวันที่วันพรุ่งนี้วันที่18 นะฮะอันนี้ก็เกษตรกรทุกพื้นที่ก็สามารถไปดำเนินการได้นะฮะท่านรัฐมนตรีห่วงอะไรเป็นพิเศษไหมฮะเขาจะต้องมีเอกสารมี
ครับ
เรื่องของคุณสมบัติที่นอกเหนืออะไรอย่างนี้ไหมฮะเผื่อเกษตรกรรายย่อย
ผมกำชับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วนะครับว่าให้ ลดทอนคุณสมบัติ ของเกษตรกรรายย่อยของวิสาหกิจต่างๆเนี่ย ไม่ต้องไปทำให้เหมือนกับสถาบันเกษตรกรที่เขาเป็นนิติบุคคล
ครับ
เพราะว่าองค์กรเหล่านี้เนี่ยเมื่อไม่เป็นนิติบุคคลเนี่ยหลายองค์กรเขาไม่มีธุรกรรม ทางการเงินเขาไม่ได้ประกอบธุรกิจ
อาจจะไม่ได้ เป็นสมาชิกธกสอาจจะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้มันจะห่วง
นั่นแหละครับ นั่นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นสถาบันในหลักเกณฑ์เดิมเนี่ย ต้องดูบัญชีธนาคาร
ครับ
ต้องดูผลประกอบการด้านยางพารา แต่ว่าวิสาหกิจชุมชนเนี่ยจะไปเอามาจากไหนฮะ ถ้าเอาหลักเกณฑ์เดียวกันเนี่ยส่วนที่เหลือเนี่ยเข้าโครงการไม่ได้ แต่นี่เราพยายามทำให้เม็ดเงินในโครงการกระจายไปยังเกษตรกรให้ได้มากที่สุดก็จำเป็นที่จะต้องลดทอนเงื่อนไข แล้วก็อำนวยความสะดวกให้พี่น้องเขาสามารถจะเข้ามาร่วมโครงการได้อย่างรวดเร็ว
ครับ
ก็กำชับไปแล้วแล้วก็จะติดตามผลอย่างใกล้ชิด อย่างที่เรียนนะครับว่าในแต่ละวันหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะต้องรายงานผมตลอด ว่าสถานการณ์เป็นยังไงอย่างไร แล้วก็ ผู้ที่ปฏิบัติงานในระดับพื้นที่ ก็ต้องขอเรียนนะครับว่า ผมก็ติดตามสิ่งที่ท่านทำงานอย่างใกล้ชิด ถ้าทำงานเต็มที่แล้วมีอุปสรรคให้มาบอก แต่ถ้าทำงานไม่เต็มที่แล้วตัวท่านเป็นอุปสรรคเนี่ยผมจะไปบอกท่านเองว่าท่านต้องทำยังไง
ครับผมก็วันนี้คงจะได้ความชัดเจนนะครับสำหรับเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะผู้ปลูกยางพารานะครับในทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทยนะครับเงินขั้นต้น 15,000 ล้านบาทหลังจากนั้นถ้ายังไม่เพียงพอนะท่านรัฐมนตรีก็ยืนยันนะครับว่าจะหาแนวทางในการช่วยเหลือต่อไปนะอาจจะเป็นขอเงินเพิ่มหรือจะต้องมีมาตรการเร่งด่วนเพิ่มเติมในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับวันนี้ขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านรัฐมนตรีณัฐวุฒิ ใสยเกื้อขอบคุณครับ นะครับสำหรับรายการความหวังพลังประเทศไทยวันนี้ผมกับท่านรัฐมนตรีลาไปก่อนสวัสดีครับ